เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Altis ปี สองพันสอง ราคาถูกๆครับ สองหมื่นแปดพัน บาทเอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนซื้อกับข้าวส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนได้สบายไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเปียกฝน เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีไม่ขาดด้วยครับภาษีไม่ขาดด้วย แม็กสวยยางซิ่งครับ พร้อมเอาไปใช้กันได้อีกยาว ภายในก็ตามนี้ครับเบาะมีขาดนะครับเบาะมีขาดเอาไปหุ้มหน่อยครับหุ้มหลักพันเท่านั้นเองหุ้มทั้งคันก็หลักพันครับ แต่รู้สึกว่ารุ่นนี้ข้างในจะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับเจ้าของ แล้วเขาก็หุ้มหนังเอาไว้ถ้าแกะหนังออกก็เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน เนี่ยโตโยต้าครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่อยุธยาเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของได้ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ